หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด เมื่อจิตใจที่รับพระคริสต์เอาไว้ คนคนนั้นก็ได้รับพลังอำนาจที่จะดำเนินชีวิตเหมือนชีวิตของพระคริสต์ได้ ถ้าพวกสาวกของพระคริสต์ยอมเปิดหัวใจทั้งหมดรับเอาพระคริสต์ แล้วชีวิตและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะดำรงอยู่ในใจ คอยเปลี่ยนแปลงพวกเขาตามพระลักษณะของพระองค์ เหตุฉะนี้ โดยผ่านของประทานจากพระเจ้าที่ทรงให้โดยไม่คิดมูลค่า สาวกจึงมีความชอบธรรมตามที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ แต่พวกฟาริสีปฏิเสธพระคริสต์ เพราะเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้น พวกเขาจึงไม่ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า โรมบทที่สิบข้อสาม ดัง อรุณวันไม่ไกลเข้า มา ดัง น้ำค้างจากฟ้าสดใส แววเสียงกระซิบของพระคริสต์ พระโลมใจชื่นช่ำสำราญ จากความมืดสู่แสงสุริยัน เมื่อพระท่านกระซิบสั่งฉัน ถึง ความสุขล้ำเลิศในสวรรค์ ให้ใจฉันเริงรื่นชื่นบาน แวว แห่งความหวัง ดังสำเนียง เสียงเพลงสวรรค์ ความรักพระนั้น ดังเสียงเพลง หวานจับใจ เสียงบทเพลงแห่งการให้อภัย กังวานไพเราะในใจฉัน พระเยซูทรงมีชัยนิ รันดร์ ความบาปความกลัวพลันสิ้นไป ความหวังให้กล้าหาญชาญสามอน ยามฉันวอนโปรดรับฟังไว้ องค์พระผู้ช่วยทรงชนยิ่ง ใหญ่ จะสรรเสริญท่านฉันใดดี แวว แห่งความหวัง ดังเสียงเนียง เสียงเพลงส วรรค์ ความรักพระ ดังเสียงเพลงหวานจับใจ ความหวังดังสามอนยึดเรา ไว้ ให้มันใจแน่ไม่แปรผัน ชำระใจให้สะอาดนิ รันดร์ ด้วยโลหิตพระองค์ผู้เดียว แววความหวังการเสด็จมา นั้น ช่วยให้ฉันชื่นชมสมใจ จงคอยเฝ้าระวังอย่าหลับไหล จงตั้งใจคอยรับพระองค์ แววแห่งความหวัง ดังสำเนียง เสียงเพลงส วรรค์ ความรักพระนั้น ดังเสียงเพลงหวานจับใจ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบสาม ตุลาคม คนชั่วเข่นฆ่ากันเอง แล้วเราจะเรียกดาบมาต่อสู้กับโกกบนภูเขาทุกแห่งของเราและดาบของแต่ละคนจะต่อสู้กับพวกของเขาเองเอเสเคียลบทที่สามสิบแปดข้อยี่สิบเอ็ด การที่คนชั่วทั้งหลายเต็มไปด้วยความผิดหวังนั้นไม่ใช่เป็นเพราะพวกเขาเสียใจในบาปที่ได้ละเลยพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ แต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงได้รับชัยชนะ พวกเขาเสียใจเพราะผลที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปอย่างที่คิด แต่คนเหล่านี้หาได้สำนึกผิดหรือเสียใจในความชั่วร้ายของตนเองไม่ หากทำได้พวกเขาจะพยายามเอาชัยชนะกลับคืนมา อาจารย์ทั้งหลายและประชาชนต่างมองเห็นว่าพวกเขาไม่ได้รักษาสัมพันธภาพที่ถูกต้องกับพระเจ้า พวกเขามองเห็นว่าตนได้กบฏมาตลอดต่อพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของธรรมบัญญัติที่ยุติธรรมและชอบธรรม การเพิกเฉยต่อข้อบังคับต่างๆของพระเจ้านำมาซึ่งความชั่ว ความไม่ปรองดองกัน ความเกลียดชัง และความอธรรมจำนวนนับพันๆที่พรั่งพรูขึ้นมา โจรทั่วทั้งโลกกลายเป็นสนามกว้างใหญ่ของการแข่งแย่งชิงดีกัน อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมของความเสื่อมโทรมชั่วร้าย สิ่งนี้เป็นภาพมุมมองที่ปรากฏขึ้นในเวลานี้แก่ผู้ที่ปฏิเสธสัจธรรม และเลือกที่จะเก็บถนอมรักษาความผิดไว้ ไม่มีภาษาใดที่จะใช้บรรยายถึงความรู้สึกของผู้ที่ไม่เชื่อฟังและไม่จงรักภักดี ซึ่งต้องสูญเสียชีวิตนิรันดร์ไปตลอดกาลได้ ผู้ที่มีความสามารถและมีวาจาคล่องแคล่วซึ่งโลกยกย่องบูชานั้น ถึงเวลานี้พวกเขาจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยแสงสว่างที่แท้จริง พวกเขาตระหนักแล้วว่าการล่วงละเมิดของพวกเขาทำให้สูญเสียสิ่งใดไป และพวกเขาหมอบลงแทบเท้าของผู้สัตย์ซื่อที่เขาเคยดูแคลนและเย้ยหยันและสารภาพว่าพระเจ้าทรงรักผู้สัตย์ซื่อเหล่านั้นเสมอมา ประชาชนมองเห็นว่าพวกเขาถูกหลอก พวกเขาต่างโทษซึ่งกันและกันว่าเป็นผู้ที่นำความหายนะมาให้ แต่ทุกคนรวมตัวกันต่อว่าบรรดาอาจารย์ด้วยคำตำหนิที่ขมขื่นที่สุด ศาสนาจารย์ที่ไม่ซื่อสัตย์ทั้งหลาย ล้วนทำนายแต่เรื่องราวที่รื่นหู พวกเขานำผู้ฟังให้ไม่ใส่ใจธรรมบัญญัติของพระเจ้า และกดขี่ผู้ที่ถือรักษาธรรมบัญญัติให้บริสุทธิ์ บัดนี้ผู้สอนเหล่านี้สารภาพด้วยความสิ้นหวังต่อหน้าโลกถึงผลงานหลอกลวงของพวกเขา ฝูงชนโกรธแค้นยิ่งนัก ต่างร้องขึ้นว่าเราพินาศแล้ว และท่านเป็นต้นเหตุความหายนะของเรา แล้วฝูงชนหันเข้าใส่ผู้เลี้ยงเทียมเท็จ ฝูงชนที่ครั้งหนึ่งเคยชื่นชมพวกเขาที่สุด กลับกลายเป็นผู้ที่สาปแช่งพวกเขาด้วยคำพูดที่น่ากลัวที่สุด มือที่ครั้งหนึ่งเคยมอบรางวัลเกียรติยศให้แก่พวกเขา จะชูขึ้นมาเพื่อทำลายพวกเขา ดาบที่เคยใช้สังหารประชากรของพระเจ้าบัดนี้ใช้เพื่อทำลายศัตรูของประชากรของพระองค์ ทั่วทุกหนทุกแห่งจะมีแต่การต่อสู้และการนองเลือด เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้าขอวอนพระผู้ช่วยชีวา โปรดอย่าได้ลืมข้า พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า ขอพระองค์ทรงมีพระเมตตา ช่วยให้ข้าศรัทธา ใจชอกช้ำเพราะมีความบาปนา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า ข้าหวังพึ่งพระคุณและฤทธา จึงขอเฝ้าภักตรา ทรงบรรเทาทุกข์โดยพระเมตตา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้ พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า พระเป็นเจ้าแห่งความสุขของข้า และเลิศกว่าชีวา ทั้งสวรรค์และทั้งในโลกา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า โปรดอย่าได้ลืมข้า